วันนี้นะจะพาทุกคนนะคะมาลดไขมันค่ะด้วยท่าที่แนทเตรียมมาให้นะคะทั้งตัวเลยกับวิวตรงนี้ค่ะกับวิวเขาค้อนะคะไปดูกันค่ะว่ามีท่าไหนบ้าง สวัสดีค่ะ Audrey on air นะคะพบกับแนทอีกแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะวันนี้แนทจะพาทุกคนนะคะมาออกกำลังกายที่นี่ค่ะเขาค้อแล้วก็สูดอากาศดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้แนทจะพาทุกคนค่ะมาเบิร์นไขมันทั้งตัวเลยเอาไขมันส่วนเกินออกทั้งตัวเลยค่ะพร้อมแล้วเราทำพร้อมกันค่ะเริ่มเลยค่ะเราจะมาเริ่มทำพร้อมกันสำหรับท่าเบิร์นไขมันทั้งตัวนะคะวันนี้แนทเอามาแต่ชุดออกกำลังกายแล้วก็เราสามารถเหยียบหญ้าได้นะคะก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะอยากรู้สึกว่าได้เหยียบหญ้ากับธรรมชาติบ้างเรามาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยค่ะเราจะจับเวลาเป็น30วินาทีนะคะแล้วก็พัก10วินาทีต่อท่านะถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะคะ ท่าแรกค่ะเป็นกระโดดตบปกติค่ะ
Work.
กระโดดไว้กระโดดไว้30วินาทีเท่านั้นเอง โอเค ท่าที่2ค่ะ
Rest.
เราจะพัก10วินาทีนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มท่าที่2ท่าที่2เริ่มค่ะ
Work.
เตะขาสลับขึ้นสูงๆนะคะ เตะสูงๆเลย อีกนิดเดียว โอเค เก่งมากค่ะ
Rest.
หายใจลึกๆให้ทุกคนสควอตลงไปนะคะยืนขึ้นแล้วบิดตัวค่ะสควอต
Work.
ยืน บิดตัว30วินาทีค่ะ อยากลั่นหายใจนะ หายใจลึกๆค่ะ
Rest.
โอเค ทุกคนเก่งมาก พักนะคะหายใจลึกๆท่าต่อมานะคะ เริ่มค่ะ
Work.
เตะเข่าขึ้นสูงๆเอาให้ถึงเอวเลย เตะให้เข่าโดนมือเลย ใกล้แล้ว เตะสูงๆเย้
Rest.
เหนื่อยกันไหม อีกท่าหนึ่งค่ะ อีกท่าหนึ่งนะคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
Work.
ยกแขนยกขาแล้วก็เตะเข้าหากัน สลับนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะแล้วยกขาและมือ แตะหากัน ยิ่งเหนื่อยยิ่งดีค่ะ จะครบเวลาแล้ว
Rest.
โอเคเซตที่2นะคะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ กระโดดตบค่ะเริ่มค่ะ
Work. Rest.
ท่าที่2นะคะ เตะขาสูงสลับกันค่ะ
Work. Rest.
ถ้าเหนื่อยหายใจลึกๆนะคะ ท่าที่3ท่านี้ไม่กระโดดแล้วค่ะ เริ่มค่ะ
Work.
เกร็งหน้าท้องแล้วบิดเอวออกไปนะคะ จะได้เอว ขาด้านใน ด้านนอกสะโพกค่ะ
Rest.
พัก10วินาทีค่ะ ท่าต่อมานะคะ หายใจลึกๆแล้ว เริ่มค่ะ
Work.
เตะเข้า สูงๆ
Rest.
เรามาเริ่มท่าสุดท้ายในเซตที่ 2 ค่ะ พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
Work.
เกร็งหน้าท้อง ยกมือและขาสลับข้างแตะกันค่ะ
Exercise finished.
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ทำตามแนทนะคะ ก็แนททำไว้ให้ 2 เซตนะคะ ใครแข็งแรงกว่านั้นสามารถทำ 3-4 เซตได้เลยนะคะ ก็จะทำให้การลดไขมันของทุกคนนะคะ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนทด้วยค่ะ ติดตามแนทได้ทั้งหมด 3 ช่องทางค่ะ มี Facebook Audrey on Air YouTube Audrey on Air แล้วก็ IG audrey.onair ค่ะสำหรับวันนี้ Audrey on Air ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ ถ้าแนทไปสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมีบรรยากาศดีๆ แบบนี้อีกนะคะ แนทจะชวนทุกคนมาออกกำลังกายด้วยกันอีกค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีหุ่นสวยๆด้วย ไม่มีพุงขมแมวก่อน บ๊ายบาย